สวัสดีครับผม ทอดแมงจีนูนครับผม หรือว่าคั่วแมงจีนูนเนาะครับผม ก็ได้เอาปีกเอาอะไรออกแล้วเนาะครับผม นี่คือแมงจีนูนครับผม ทานด้วยกันนะครับ ทุกท่านครับผม ก็ทอดให้กรอบนะครับผม แมงจีนูนตัวสวยๆ เลยนะครับ ท่านครับผม